ก็สวัสดีเราสบายดีผมเองพี่น้องเบิร์ตสุกคนเนาะวันนี้ก็พอๆกับใบพิ่จีเช่นเคยเนาะวันนี้ใบพิ่จีก็อยู่ให้อยู่นาเนาะออกให้ไทยนาเน,ะนาะไทยนาหวานกาเนาะวันนี้นนนเนาะเนนาะไปไปบึ้งกันเลย โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ใส่หน้าพิเศษจนี้เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เฮาก็จะมาขาดหน้าเนาะทุกคนใส่แล้วเฮาจะมาขาด โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็ขาดหน้าเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้หลังจากขาดหน้าเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาต้นกล้วยเนาะมาแกะให้มันเสมอเนาะร้อยขาดนะทุกคนเนาะไปไปบินกันนี่เราต้นกล้วยจะมาแกะมัน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็อยู่นี่เราสักสักหลักเป็นที่เรียบร้อยนะเนาะปลากหลก็เป็นที่เรียบร้อยหลักหัวเนาะทุกคนออมกาวไวนะ้เนาะยันหัวเนาะหัวลายหัวเนาะทุกคนเนาะนี่ทีหัวเนาะเต็มไหอเต็มนานเลยเนาะนี่เขาก็จะมามัดหลังจากเขาที่ปกปักหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้เขาก็มามัดใส่เนานะ หมัดเท้าหัวนะทุกคนเนานะไปนีน่ะทุกคนยมาีด โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็มัดหัวพิ็นเสร็จท็นทีเรียบร้อยนะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็มัดหัวเป็นเรียบรนะ้อยเนาะเห็นนามทุกคนมัดหัวออมตะกาวไว้นะทุกคนเนาะเพราะว่าป้องกันสัตว์เลี้ยงเนาะไ่เป็นงัวหรือควายเนาะเพราะว่าขาจายางระท่านเลี้ยงงอวควายเนาะโอ้ควายตนะอ,อนนี้ก็ยังค่อนข้างเยอะเนาะทุกคนเนาะ ังจ่าฮอนยังไม่ทันวานเนอะยังไม่ทันวานกาเนาะปล่อยน้ำออกก่อนหนึ่งคนชุ่มเกินยังไม่ทันวานกาเนาะทุกคนไม่ทีวานกาเนาะกากนะ็แช่น้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่เนาะเราปล่อยน้ำออกก่อนให้น้ำมันแห้งเนาะกามันจะบ่ตายเนาะเพราะว่า ยันยี่ร้อเท่าว่านาน้ำไล่ไปนี่กามันก็จะตายเนาะเพราะว่าน้ำมันเึกน้ำเนาะนี่เนาะกาเขาปลูกนนแนาะแช่น้ำไว้วานสองมือเนาะนี่เนาะทุกคนตอนนี้มันก็ออกแตกแล้วเนาะทุกคนเนาะมันจะออกเป็นหัวเลยเห็นปะนี่เนาะ ได้ประมาณสองสองครึ่งกาเนอะุกคนปล่อยน้าให้มันไหลนี่มันกคจะมาบ้านเลยบอะนี้มัดห,หัวเสร็จเป็นีเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฟ้ามืดคึึมอยู่นะฝนก็จะตกอีกตกซึมมือเลยหน่อย มีการนี่ชัวดยดำนาน้ำเต็มหอเต็มนาเลยเนอะไปไปเจอกันตอนวานกาน้องโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาวานกานะทุกคนเนอะนี่เนอะทำการวานเลยเนาะนี่มาคุ โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เขาตักเข,าเขา่ากันเฉยเรียบร้อยแน่นอนเข่าด้วยแซ่นนี่นนเนาะกระโปงนี่เน,ะน,นะาะบองใบมันกะระเดือบเลอะแย่อยู่อะ

มาจับม sí, okay. ันที่อ <c ười> oh ่อ okay, ว้วยัาโอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็หวานกาเสร็จเป็นเียเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่นาะสนะกันเป็นลองเป็นลองไว้เนาะเพราะว่าเขาปลูก คนละแนวเนาะทุกคนนั่นคืออันนี้คือแนวหนึ่งเนาะไปหอดทรายนี่เลยเนาะชวนกันตัวนั่งอีกกระปุกหนึ่งตัวนั้นอีกเนาะทุกคนเนาะสำหรับการว่านกาก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะสหรับผฟรีที่มาคลิปนี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องใบกุีแจเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ อยู่บรรยากาศทรงให้ตรงหน้านเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปคายบายเจอกันในคลิปหน้าน,นะทุกคน